ผมสจ.ปราโมทดาวเรืองฮะ
ครับ
รับผิดชอบเขตที่ 4อำเภอท่าแซะนะครับ
ครับโครงการนี้มีความเป็นมายังไงบ้างครับท่าน ครับเข้า
ก็ความเป็นมาของบ้านรวมพลังชุมพรนะฮะ
ครับ
ก็ ยึดเอาในช่วงขณะที่ท่านนพพร อุสิทธิ์นะ
ครับ
ผู้สมัครนายกอบจ.ของจังหวัดชุมพร
ครับ
นะครับ ได้เดินหาเสียง
อือฮึ
ทั่วทั้งจังหวัดทั้ง8อำเภอ
ครับ
ของจังหวัดชุมพรก็ได้พบ
ครับ
ประชาชนบางส่วนนะที่ไม่มีบ้านอยู่อาศัย
อือฮึ ครับหาคนที่ยังไม่มีบ้านเป็นชิ้นเป็นอัน
ครับครับผม
แล้วก็ทำตัวดีกับสังคม
ครับครับผม
ในชุมชนนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้หาแนวทางมาแล้วก็มีการภาคเอกชนให้การส่วนร่วมดีไหมครับวันนี้ครับ
ครับครับดีฮะ มันมี ท่านกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
แล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกส่วนนะโดยเฉพาะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหงเจริญ
ครับ ครับ
นะครับก็
อือฮึ
ร่วมมือ
อ่าฮะ
กันอย่างเต็มที่ฮะที่ว่าจะทำให้บ้านพลังไอรวมพลังชุมพรนี้เกิดขึ้นมา ให้เร็วที่สุดครับ
ครับ ทราบมาว่าตอนนี้นี่เป็นการระดมจากความช่วยเหลือของชาวบ้านไม่ได้ใช้เงินภาครัฐเลยแม้สักส่วนเดียว
ครับครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณไปยังท่านนายกนพพร อุสิทธิ์นะนายกโต้งนะที่
ครับ ครับ
สนับสนุนโครงการนี้ด้วยจำนวนเงินนะครับ 200,000 บาทนะ
อือฮึ ครับ ครับ หลังหนึ่งงบประมาณ200,000
200,000บาทครับ
บาท
นะ200,000แล้วก็ ส่วน ช่างนะฮะ
ครับ
ช่างนี้ ก็จะใช้ระดมจาก ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นมาช่วยกัน
ครับ มาช่วยกันลงแรงลงขันกัน
ช่วยครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญกันว่างั้นเถอะ
ครับผม
ครับก็แล้วทำไมจะมาต้องปักหลักตรงนี้ก่อนผมอยากจะรู้เหตุผลจริง
ครับตรงนี้มันเมื่อทราบความเป็นมาแนวคิดของนโยบายของ นายกโต้ง
ครับ
ผมเองก็เสนอ จัดสร้างพื้นที่ของให้เกิดบ้านหลังนี้ให้เกิดขึ้นในเขตที่ 4 ของตำบลหนองเจริญ
อือฮึ
นะครับ
อือฮึ
ให้เป็นหลังแรก
ครับ
พร้อมทั้งให้ข้อเสนอ ข้อมูลให้นายกโต้งเพื่อพิจารณา
ครับ
ให้ท่านได้ตัดสินใจนะฮะ
ครับ
ว่าสภาพบ้านหลังเดิมของสาม พ่อแม่ลูกเนี่ย
อือฮึ
ซึ่งมีลูกสาว
อ่าฮะ
พ่อแม่
ครับ
เป็นบ้านที่ทรุดโทรม
อืม
นะครับไม่แข็งแรงไม่ถูก
ครับ
สุขอนามัย
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็เป็นไปตามฉันทามติของตำบลหนองเจริญ
อืมครับ
ซึ่งในเวลาต่อมานายกโต้ง ได้เห็นชอบ
ครับ
สร้างบ้านรวมพลังชุมพรซึ่งเกิดขึ้นที่หมู่
อืม
11 ตำบลหนองเจริญแห่งนี้นะครับ
ครับแล้วก็จะมีต่อไปในหลายพื้นที่ใช่ไหมครับ
ครับก็คาดว่า1อำเภอละ1อำเภอ1หลังฮะ
ครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีฮะ ที่สมันแล้วก็พี่ ขวัญใจน้องๆพัฒนาเนี่ยได้บ้านหลังแรกของ
ครับ ครับ
บ้านรวมพลังชุมพร
ครับ
นะครับต้นศิลานะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่ฮะ
ชื่อสมันพยัคฆะครับ
ครับอายุเท่าไหร่ครับปัจจุบันครับ
อายุ 45 ปีครับ
ตอนนี้เพชรมา
ครับ บ้านหลังนี้นี
นี่มา
่ เราได้มายังไงครับคร่าวๆครับ
นายกโต้งเป็นผู้สร้างให้ครับ
ครับ มีความรู้สึกยังไงครับที่ได้บ้านหลังนี้เป็น
ก็ดีใจครับคือว่าผมทำงานกลางคืน
อ่าฮะ
ไปกรีดยางลูกได้อยู่แบบปลอดภัยไม่ค่อยต้องห่วงครับ
ครับผมอยากจะฝากอะไรอยากขอบคุณท่านนายกโต้งมากครับในฐานะทีมหัวหน้าทีมพลังชุมพรครับ
ก็ ขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างมากครับ
ครับ
ผมไม่เคยคิดว่า จะมีการให้มอบบ้านถึงขนาดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ถือว่าช่วยกันนะครับไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ ขวัญใจ
ขวัญใจ
พันโนบัว
ครับอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ
อายุ40อายุ52
52 ปี
จ้ะ
มีความรู้สึกไงครับได้บ้านหลังนี้ครับ
ก็ดีใจ
เคยคิดไหมว่าเราจะมีอย่างนี้โอกาส
ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิดเลยว่าชาตินี้จะได้แบบนี้
ครับ แล้วจะบอกอะไรกับคนอื่นเขาบ้างครับเพราะว่าเราการที่ได้บ้านหลังนี้เรามีความรู้สึกอย่างเงี้ยเราอยากให้คนอื่นมีโอกาสได้อย่างเราไหมครับ
ก็อยากให้มีนะจ๊ะ
ครับ
จ้ะ
โครงการนี้อบจ.ทำให้คิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็ ดีใจมากๆดีใจ
ครับ
สุดๆไม่
แล้วก็รู้ไหมฮะว่าโครงการนี้เราไม่ได้ใช้เงินของหลวงเลยเป็นการส่วนร่วมของภาคประชาชน
จ้ะเขาบอกเหมือนกันจ้ะ จ้ะ
ครับบ้างครับ
ก็จะขอบคุณนายกโต้งค่ะ
ครับ
มีคนโทรมาเมื่อกี้
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แกเห็น บ้านมันทรุดโทรมแล้วแกมาสร้างให้ ดีใจมากๆเลยค่ะไม่รู้จะพูดยังไง
ยิ่งกว่าถูกหวยนะฮะ
จ้ะ
เป็นไงบ้างครับบ้านได้อยู่กันอย่างนี้ซึ่งเราก่อนหน้านี้เราไม่คิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ดีใจที่เขามาทำให้ก็ได้เมื่อก่อนบ้านไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้โอเคแล้วก็ได้อยู่อย่างปลอดภัยพ่อแม่ก็ไม่ต้องห่วงมากเท่าไหร่ค่ะเวลาอยู่บ้านคนเดียว
อือฮึ ครับ ในฐานะเยาวชนในเมื่อเรามีโอกาสอย่างนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะฝากเยาวชนคนอื่นยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้คนอื่น ได้โอกาสแบบนี้บ้างเหมือนกับหนูให้เขามีบ้านหลังใหม่ได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ครับ ครับก็คือสังคมก็ยังให้การช่วยเหลือเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับอยากจะฝากอะไรให้กับเยาวชนรุ่นหลังๆบ้างในพื้นที่เพราะว่าตอนหลังเห็นทราบข่าวว่าในพื้นที่นี้ก็มีปัญหาเรื่องของวัยรุ่นคือเรื่องยาเสพติด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่ได้เกี่ยวข้องยาเสพติดเราได้รางวัลแบบนี้เราอยากจะเชิญชวนเพื่อนยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะเลิกยุ่งกับยาเสพติดพวกนั้น
อือฮึ
แล้วก็หันมาช่วยพัฒนาชุมชนหรือว่าสังคมให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อืม ครับ
ทั้งมันมีประโยชน์ทั้งตนเอง
อ่าฮะ
ครอบครัวแล้วก็สังคมที่เราอยู่ค่ะ
ครับอยากจะฝากอะไรให้ขอบคุณกับทีมพลังชุมพรที่สร้างบ้านหลังนี้ให้กับเราเลยครับและครอบครัวครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะทีมพลังชุมพรนะคะที่มาช่วยสร้างบ้านให้หนูให้ครอบครัวหนูนะคะ
อือฮึ
ก็ดีใจไปอย่างมากนะคะแล้วก็หวังว่าในอนาคตพวกเขาก็จะมอบโอกาสพวกนี้ให้กับคนอื่นค่ะ
อือฮึโอเคงั้นขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ